ที่ราคาตึกข้างหลังนั้นคือโรงอาหารนะคะของมหาวิทยาลัยพาเซานะคะ แล้วก็นี่นะคะดิฉันซื้อ take out ออกมานะคะจะเรียกว่า take out หรือว่าเรียก take away นะคะหรือ take home นะคะได้หมดภาษาเยอรมันใช้อยู่คำเดียว zum Mitnehmen นะคะ ง่ายปะเปิดออกมานะคะ เมนูวันนี้คือตาลาเปียเขาเขียนว่าตาลาเปียเป็นปลานิล oh my god แล้วก็แบบ เป็นซอสแบบเปรี้ยวหวาน คือเขาพยายามจะทำเอาใจเด็กนักเรียนเอเชียแหละ แต่ก็ นะคะ ต้องมาชิมกันอะว่า จะโอเคไหมอันนั้นมันแอบออกไปนอกกล่องอะ เราก็เลยต้องเขี่ยทิ้งออกไปนะเพราะว่า เพื่อความปลอดภัยสูงสุดนะคะ กล่องนี้เป็นกล่องกระดาษนะ ไม่ใช่กล่องโฟมกล่องกระดาษเหมือนไอเนี้ยเกรซอะคุณผู้ชม ตอนแรกฉันคิดว่าฉันจะนำเข้ามาจากเมืองไทย แต่ว่า เห็นอย่างนี้คงไม่ต้องนำเข้าแล้วเขาก็มีขายที่นี่ แต่เราคิดว่า คงแพงไม่ใช่น้อยนะ เพราะแต่มันดีต่อโลก มันแบบ environmentally friendly อันนี้ก็คืออะไรคะ lavender เราเห็นเรารู้เลย lavender นะคะ เอามาขยี้ขยี้ก็จะรู้เลยว่าหอมนะคะ ตอนนี้เราขอกินก่อนเนาะนี่คือเป็นแบบมันฝรั่งเนาะต้มแล้วก็ นะคะ อันนี้ก็เป็นแบบซอส เป็นแบบซุกินี่ก็คือบวบผัดเปรี้ยวหวานอย่างเงี้ย มีแครอทเนาะบวบแครอทZwiebel จะเรียกว่าอะไร หัวหอมนั่นแหละ กินแล้วนะคะดิฉันขอกินก่อนนะ อาชิมก็ได้อาชิมเดี๋ยวชิมให้ดู ชิมให้ดูนะ